ดมยาแล้วจ้าล่าสุด
ใครที่ผอมแล้วอ่ะอย่าอ้วน
อ่า
กูบอกไปเลย ว่า เหนื่อยมาก
นี่ไงซอยุ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับนี่ไงซอยุ้ยอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะซอจะพามาออกกำลังกายแบบเน้นๆ ไปรู้จักกับเทรนเนอร์ผู้มากประสบการณ์ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับผมโปรแต้มนะครับเริ่ม train ให้ซ้อนะครับก็ประมาณสองปีครับผมปีแรกนะครับก็จะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับเข้ามาปีนี้แหละที่ซ้อเริ่มจริงจังนะครับก็น้ำหนักก็เริ่มดีขึ้นตอนปีนี้เนาะโปรแกรมวันนี้นะครับสำหรับผมจะ train ให้ไอ้เจ้าสาวอวบนะครับผมจะมีนะครับการลดต้นแขนนะครับการกระชับสัดส่วนข้างลำตัวนะครับการลดต้นขาและต้นแขนทั้งหมดวันนี้จะเป็นแกนกลางลำตัว core muscle นั่นเองเราจะกระชับทั้งหมดเลยโอเคไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรบ้างเรามาดูการ train พร้อมกับซ้อเลยแล้วกันนะ
นี่ไงซอยุ้ย
สำหรับท่าแรกนะครับผมเป็นการ cardio นะครับก็คือ battle rope นะครับการกระชับและก็การสร้างกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรงเซตท่าครับผมยืนกว้างระดับหัวไหล่ครับหนึ่งนาทีทั้งหมดสามเซตนะสาม สองสตาร์ทครับไปเริ่มเอ๊บแขนหัวไหล่แล้วข้างลำตัวนะครับเผาผลาญไขมันทั้งหมดเลย สาม สอง stop ครับเด้ยกแขนไว้หายใจเข้าออกแรงลึก
แขนเล็กเลยอะแม่
ไอ้ยา ไวเวอร์วัง
อย่างเงี้ยทำไมต้องชูชูแขน
ยกแขนเมื่อกี้นะครับคือการช่วยในระบบหายใจนะครับให้ซอหายใจได้คล่องตัวขึ้นและหายใจได้ปกติแก้อาการไม่ให้มีอาการหน้ามืดหรือว่าเวียนหัวเกิดขึ้นต่อไปเป็นการ
ใช่
workout ของดัมเบลนะครับดูท่านะครับหนึ่ง วางอึ๊บขาชิด ลงดันปัง เย่ สำหรับเป็นการ workout นะครับลดไขมันในร่างกายแกนกลางลำตัวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นต้นแขนหน้าท้องนะครับข้างลำตัวทั้งหมดก็คือ core muscle นั่นเอง พร้อมสาม สองสตาร์ทไป ยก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 อึ๊บอึ๊บจับไปเร็ว
แม่ ดมยาแล้วจ้าล่าสุด
วันนี้เป็นพิเศษหน่อยเราจะ advance ขึ้นมา การนั่งนะครับ จะสลับขาจะต้องอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะ
ไม่ทำ
ข้างหนึ่งงอไว้เลยงอไว้แตะพื้นนะครับแล้วขึ้นบิดนับหนึ่ง
ได้ท้องเต็มๆเลยนะเนี่ย เรียกว่าท่าอะไรนะคะ
อันนี้บอลทวิตครับผมยิ้ม ทำไมต้องยิ้มห้า สี่ สาม สองบิด
แม่มือไม้อ่อนเหรอ
หมดแล้ว โอเคหมดแล้วครับหมดแล้วครับพักแล้วพักแล้วไม่ว่าจะเป็นการฝึก body weight หรือ weight training นะครับถ้าไม่มีการฝืนการต้านเกิดขึ้นนะครับการสร้างก็จะไม่มีสู่ท่าที่สี่นะครับของโปรแกรมของวันนี้ครับมา plank hip dip ครับบิดสะโพกซ้ายขวาอันนี้คือแกนกลางลำตัวและก็ส่วนที่เป็นข้างนะครับภาษาจับนะครับ oblique external นะครับข้างฝั่งนี้นะ ด้านข้างนะครับสร้างสะโพกนะครับและก็ก้นเอวที่สวยงามนั่นเองส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่ท่านี้ควรเล่นทุกคนเลยใช่ครับถูกต้องครับซ้ายขวาบิดยกก้นให้โด่งขึ้นนิดนึงอ่าหนึ่ง ส่วนที่เป็นห่วงยางถามว่ามันช่วยได้ไหมมันอยู่ที่การกินนะครับที่เราเล่นก็คือเราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาจะสามารถลดห่วงยางได้หรือไม่ได้อยู่ที่การกินของคนเล่นนั่นเองถ้าเรายังงดแป้งอยู่ยังไงห่วงยางก็ไม่มีทางลงครับเพราะว่าเราจะต้องเพิ่มถุงให้มันขยายให้มันใหญ่ขึ้นให้มันเต็มห่วงยางที่มันกำลังหย่อนลงกินให้มันเต็มก่อนนะครับแล้วเราก็เล่นค่อยๆลดไขมันลงเรื่อยๆมันถึงจะลดปริมาณห่วงยางที่มันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าเราจะใช้วิธีการตัดคาร์บออกเลยแล้วก็เล่นหนักเท่าไหร่นะครับหนักแค่ไหนก็มีผลถ้าเกิดว่าห่วงยางนั้นเรายังใส่เข้าไปยังไม่เต็มนะครับเราต้องกินให้เต็มก่อนอันดับแรกสู้ๆเท่านั้นแหละที่จะทำได้ โอเค อ่าสำหรับถ้าวันนี้ตั้งใจเดี๋ยว คลิปต่อไปจะตั้งใจให้ดีกว่านี้อีกคลิปต่อไปจะหาท่าเบาๆให้ยิ้มแย้มและแจ่มใสจ้า
มีกล้องอยู่แม่
ท่าสุดท้ายแล้วเหรอ
ยังไม่ใช่ท่าสุดท้าย
ยังไม่หมดจ้า
รองสุดท้ายแล้วเหลืออีกวันท่า
อันนี้เรียกว่าท่าอะไรคะ
อันนี้คือ knee up ครับผมอันนี้มันเป็น machine นะครับแต่ว่าหลายๆหลายๆที่อาจจะไม่มีส่วนที่ช่วยนะครับอ่าบริเวณหน้าท้องส่วนล่างนะครับอันนี้แล้วก็เป็นข้างลำตัวด้วย อ่ายืดยืดยืดไปก่อนป้องกันการเกิดตะคริวนะครับถ้าตะคริวเกิดบริเวณนี้หนักมากนะครับหนักที่สุดแล้วหนักกว่าต้นขาอีกนะครับท่านี้ก็คือ reverse crunch นะครับเราจะใช้ส่วนที่เป็น lower นะครับเตะขึ้นมาข้างบนนั่นเองเตรียมครับเหยียดขาให้ตึงพร้อมนะครับเตะขานะครับยกสะโพกขึ้นด้วย reverse crunch พร้อม one two three ยกอึ๊บ ที่เล่นหน้าท้องนะครับส่วนใหญ่จะเน้นการ crunch นะครับก็คือจะลดบริเวณ กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนบนนะครับโดยที่หลักๆแล้วถ้าคนอยากจะให้เห็นร่องสิบเอ็ดหรือว่าเส้นเฮอร์คิวลิสนะครับมันจะต้องเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างนะครับก็คือตรงนี้นะครับมันจะติดกับกล้ามเนื้อต้นขานะครับมัดนี้จะต้องเล่นบริเวณที่เป็น
อืม
lower นะครับลงไปก็คือการเตะขานะครับแทงเข่าขึ้นมานั่นเองมันถึงจะเห็นร่องสิบเอ็ดที่ชัดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเล่นส่วนคันคันคันข้างบนอย่างเดียวแล้วด้านล่างทำไมถึงไม่เห็นสักทีเพราะว่าเราเล่นไม่ตรงจุดมันนั่นเองท่านี้สำหรับใครที่อยากเห็นหน้าท้องส่วนล่างที่สวยๆก็ท่านี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับ
เออแม่ต้องมีเส้นเฮอร์คิวลิสนะ
อยากได้ผัวเป็นเฮอร์คิวลิส
<laughs>
เราจะน็อกหน้าท้องด้วยนะครับตีหน้าท้องนะครับให้ฝอยที่อยู่ไขมันหน้าท้องลดลง อุปกรณ์นะครับ <laughs> ห้ามเป็นของที่มันแข็งเกินไปนะครับแล้วตีทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนังได้อันนี้ไม่เจ็บนะครับไม่มีการบาดเจ็บของผิวหนังแน่นอนทดสอบครับผม โอเคไม่มีการบาดเจ็บแน่นอนหนึ่งสองสามไปอึ๊บลงเก่ง อีกสองนะครับมาอีกสามสองครั้งเร็วว่า one and two โอเค
หน้าไม่เป็นคราบเลยแม่ใช้อะไรเนี่ย แต่งหน้าปะเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยหลอกถามอีกแล้วเคล็ดลับ
ใช้อะไร
ก็ วาย บี Cosmetic ไงคะ คุมมันกันแดด หน้าไม่ลอกไม่เป็นคราบ
นี่ไงซอยุ้ย
ก็จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายของไอ้เจ้าสาวอวบทั้งหลายที่เป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นหน้าท้อง หลังแขน ต้นขานะคะก็เอาไปทำตามกันได้ ขอขอบคุณสถานที่นะคะ Infinity Gym ที่เดิมที่ซ้อมมั่นใจ ออกกำลังกายที่นี่ได้ครบครันจ่าย สามสิบ บาท หนึ่ง วัน ไปไหนก็ได้แล้วก็กลับมา train ได้เหมือนเดิมนะคะ
แปดโมงเช้านะครับยิมปิดห้าทุ่มครับผม
ต้องขอขอบคุณเทรนเนอร์แต้มนะคะที่ดูแลเราตลอดระยะเวลา
ครับ
สอง ปีมาแล้ว ให้เทรนเนอร์ฝากช่องทางการติดต่อ แล้วก็ราคา train
add เฟซครูแต้มได้ที่ครูแต้มรับสอนออกกำลังกายนะครับสำหรับ rate การ train นะครับก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับผมจะขายตั้งแต่ สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ราคาสามารถลดได้นะครับลองพูดคุยและทักแชทเข้ามาหาเทรนเนอร์ได้นะครับผม
สิ่งใดที่ทำให้ขุ่นเคืองใจไม่สบายใจต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เออ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ซอด้วยนะจ๊ะ กด subscribe กดแชร์ เข้าใจไหมจ๊ะ ไอ้เจ้าสาวอวบ
การ train ซอเนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่ยากที่สุดคะ
เรื่องที่ยากที่สุดนะครับก็คือการที่เราจัดท่าให้ซอแล้วท่ามันบังเอิญว่าซอคิดว่าตัวเองไม่สามารถที่จะทำได้อยู่ที่ใจนั่นเองถ้าใจเรากล้าทำอ่ะยังไงก็ทำสำเร็จทำได้อยู่แล้วแต่ละท่า